ไปสู่คู่สู่คนมื้อนี้มาพบค่อยมิสเตอร์ช่องจังหวะนี้ เนื่องจากว่ามีคนมาเทสแคนเฮาเนาะ นอกจากว่าลีบิสบลีกี้เนาะลีครับคำคือตั้งบูเอฟเอฟเนาะหรือว่านัดเท่านั้นเดี๋ยวเราสิเริ่มกดไปเลย กดไปเลยเนาะเฮาสิเป็นคนเบิ่งเนาะ จังหวะนี้เฮาไปเบิ่งทางด้าน อ้ายลี่เฮาเนาะชื่อเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะฮู้แต่ว่าเพิ่นชื่อลี่เนาะ ไอลี่สุดหล่อจังหวะนี้มาเบิ่งทางด้าน พี่นัทเนาะหรือว่าตั้ง บู้เนาะ ตั้งบู้เฮาตั้งไอ้บ่อย่างโหด จังหวะนี้ด้าน พี่ลี่เฮา อ่ารอท่า งัดหัวบ่ขึ้นจังหวะนี้เบิ่งทางด้านตั้งบู้ตั้งบู้อีเอฟเฮาว่าจังไดตั้งบู้เอ้ยเฮาแล่นไป ตั้งบู้เฮานั่งตั้งไอ้บ่อย่างเท่เย็ดเคก็ไปเก็บฟาดหางตั้งบู้เฮา เป้งตั้งบู้เฮางัดหัวบ่ขึ้นเฮ้ย บู้เฮาอัดตูไปโนกนึง นี่เฮา โอ้โหอย่างโหดจังหวะนี้เฮา บูเฮา จะจะดูเดือดมันลุงตุงนางเนาะ จังหวะนี้คุณเรียบร้อยโอ้โหตั้งบูเฮาเฮ็ดเข้าไปแล้วหนึ่งหัวหัวแตกเลยจังหวะนี้ ทางด้านลี่เอา ลี่อยู่บอล ทางไอ้วออย่างเท่จังหวะนี้ทางบ้านตั้งบูเฮาบุกขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อย ตั้งบูเฮา ไอ้วอ เดี๋ยวเอาแจกฟรีเนาะครับคุณว่าดิเป้งตั้งบูเฮาเป้งจังหวะนี้ตั้งบูเฮางัดหัว งัดหัวอะไรก็บ่ขึ้น ตั้งบูเฮาตั้งไอ้บัวพันยาก่อนเพราะว่ายาสิเบิดจังหวะนี้ลี่เฮารอท่าตั้งบูออกมาเป้งงัดงัดโตไปดอกหนึงจังหวะนี้ตั้งบูเฮา บูไป งัดเข้าหัว ตั้งบูเฮางัดอ้อมหลังโอ้โหชื่อลีเฮาอัดโตเรียบร้อยตั้งบูเฮายิงหัวแตกเรียบร้อยเนาะ วันน่ะตั้งบูเฮาเข้าไปแล้วซองหัวเสียเปรียบบ่ เพิ่นว่า จานลี่เฮา วันนี้ตั้งบูเฮาหรือว่าพี่นัทเนาะวันนี้ ตั้งเฮาแล่นรอบหลังเข้ามา งัดหัวตั้งเฮาบ่ติดจังหวะนี้ตั้งเฮามา ตั้งเฮางัดหัวโอ้โหนี่เฮาอัดตัวอย่างเดียว ตั้งบูเฮาเสียเปรียบเป็นอย่างมากจังหวะนี้ตั้ง จานลี่เฮาเนาะจานลี่ว่ายังไงจานลี่เฮางัดหัวงัดหัวยังไงก็บ่ขึ้นจากเทือจังหวะนี้ทางเบิกทางด้านตั้งบู หัวงัดหัว จังหวะตั้งบูเฮา ตั้งตั้งไอ้บอโอ้ยเสียเปรียบเป็นอย่างมากยาเบิดไปแล้วสองกล้องเนาะ ทางด้านจานลี่เฮา ทางตั้งบูเฮาก็ เบิ่งลาดาวเนาะ จังหวะนี้ตั้งบูเฮา งัดหัวบ่ขึ้นจังหวะนี้นัด ตั้งบูเฮาจังหวะนี้ตั้งบูเฮางัดหัวอีกหัวแตกเรียบร้อยเพิ่นว่า โอ้โหธรรมดาตั้งบูเฮา จังหวะนี้ ตั้งเฮา ออกซ้ายเนาะไปดึงทางแปนทางลี่เฮามาแถวรถจังหวะนี้ลี่เฮาเห็นตั้งบูแล้ว จังหวะนี้ตั้งบูเฮาเจอเจอกับจานลี่ตั้งบูเฮางัดบ่ขึ้นจังหวะนี้ลี่เฮางัดเป้งอัดโตไปดอกนึงจังหวะนี้ตั้งบูเฮาถึงอัดโตเจ็บหนักเรียบร้อยหัวแตก สี่ศูนย์ตั้งบูเฮา ลี่เฮา จังหวะนี้ตั้งบูเฮาแล่นออกมา จังหวะนี้จานลี่เฮาแล่นออกไป สิเผชิญหน้ากันบ่ตั้งบูเฮาเห็นจานลี่แล้ว จานลี่เฮาก็เห็นตั้งบูเช่นกัน จานลี่เฮาตั้งไอวอลรอท่าตั้งบูเนาะ ทางด้านนัดคำคือนัดเนาะจังหวะนี้คำคือนัดเฮาออกไปจักชื่อนัดจักชื่อตั้งบูอย่างบูฮู้มวยต้วยลุงตุงนางไปเบิดเนาะ จังหวะนี้มาเบิ่งทางด้าน เข้าจังหวะบิสโกลำเพลินเลย จังหวะนี้ตั้งบูตั้งบูหรือว่าพี่นัดเขาเนาะ พี่นัดเขา ตั้งไอวอ งัด เป้งอัดตัวไปดอกนึงทางด้านลีเขาอัดตัวไปบ่ถึกงัดไปบ่ถึกจากอีกหกสิบเจ็ด ตั้งเขาแล่นเข้าไปครับ ตั้งเขาแล่นเข้าไปใส่อีกเป้งหัวแตกเรียบร้อยเพิ่นว่าห้าศูนย์ โอ้โห บ่ธรรมดาเนาะอันนี้ตั้งบูเขาแล่นออกมาเนาะ หากับจานลี่จานลี่เขาออกออกข้างจังหวะนี้สิเข้าหลังจานลี่เขาสิเข้าหลังแต่ว่าตั้งเขาฮู้เอาตัวทันตั้งบูเขางัดหัว จานลี่ฮู้ว่า โอ้จานลี่เขายิงดินอยู่ทางด้านตั้งบูเขา ว่าจังได ตั้งบูเขางัดหัว ตั้งไงบ่ จังหวะนี้นะตั้งบูเขาโคโน่แล่นเข้ามาอย่างไว โอ้ตั้งบูหรือว่ามิสเตอร์นัทเนาะมิสเตอร์นัทเขา งัดหัวเอ้งงัดหัวเนาะมิสเตอร์นัทเขา งัดงัดหัวเรียบร้อยนะ หัว ทางด้านจานลี่เขา จานลี่เขานี่ก็บ่ยอมเสียเปรียบเนาะ จานลี่งัดเป้งบ่ถือหัวจังหวะนี้เป้งงัดบ่ถือเจ็ดสิบห้าเรียบร้อยโอ้โหจานลี่เขายิงหัว ตั้งบูไปจังหวะนี้ตั้งบูเขา ก็ใครสนใจที่อยากจะเข้าแคนเนาะทักแชทมาเลย ทักมาทาง คอมเมนต์เนาะคอมเมนต์แล้วแล้วทีมวางไอดีลงมา แล้วใครพร้อมเปลี่ยนชื่อทักมาเลยคันยังบ่พร้อมเปลี่ยนชื่อกับป้าไว้ก่อนเนาะคันมีบัตรเปลี่ยนชื่อเขาจึงเปลี่ยนได้เนาะจังหวะนี้จังหวะงัดเออเจอรี่ที่เขาอัดโต ที่เขารู้สึกว่ามีความมั่นใจขึ้นมา ลีเฮารู้สึกว่ามีความมั่นใจขึ้นมาลีเฮา จังหวะนี้ทำธรรมดาทางด้านตั้งบูเฮา จารีจารีเฮาก็บ่ธรรมดาเป้งตั้งบูเฮางัดหัวเป้ง จารีเฮาจารีเฮาตั้งไอ้วออยู่เป้งตั้งบูเฮาเป้งโอ้โห โอ้โหจารีเฮาธรรมดา มันว่าออมให้แต่แต่ไวลินทางด้านลูกซองเนาะ ทางด้านลีเฮาลินทางด้านดีเซอร์ดีเกอร์คือเก่าเหมือนเดิม ในตั้งบูเฮาอ้อมหลังอ้อมหลัง ตั้งบูเฮาอ้อมหลังเนาะ เป้ง เอายิงงัดหัวหัว ธรรมดา หัว รออัดตัวเนาะ โอ้โหอัดโตโน่หนึ่งจังหวะนี้ ตั้งบูเฮาอัดโตโน่หนึ่งสองหัวผ่านเลยเทสแก ตั้งบูเฮาสิชนะเกตสองหรือว่า สีว่าจังใดท่านี้ตั้งบูแพ้หรือว่า จารีเฮายังมีโอกาสอยู่ จารียังมีโอกาสอยู่เนาะ แต่ว่าตั้งบูเฮา โป้ง เข้าหัวหัวหัวบ่ตายเนาะเข้าหัวตั้งบูเฮาว่า บ่แตก ตั้ง บูเฮา ว่าจังได จารีเฮารีพันยาอยู่ในอยู่ จารีเฮารีพันยาอยู่ในเนาะ ทางด้านลีเฮายิงเข้าไปแล้วสามสองหัว ทางด้านจารีจัดไปหก ห้าตัวเนาะห้าห้าตัวกับห้าหัว โอ้โหตั้งบูเฮาเรียบร้อยหัวแตกแล้วนะทางด้านลีเฮายิงตั้งบูไปหัวแตกเลย ก็ทักมาได้เลยเพราะว่าค่อยสายอัตตูเนาะ ถ้าเราจะลองว่า อัตตูอัตตูนะเออจังหวะนี้เบิ่งทางด้านจารีจารีเฮาลื่นรอท่าตั้งบูอยู่ตั้งบูเฮาลื่นขึ้นมาหรือทางด้านจารีแล้วจังหวะนี้ตั้งบูเฮาเห็น ทางด้านจารีเฮาตั้งบูเฮาตั้งรออย่างโหด โป้ง ตั้งบูเฮา จังหวะนี้เฮา มา บ้านตั้งบูเฮา จารีงัดหัว ด้านลูกซองงัดหัวเนาะ จารีเฮาสิออกข้างแต่ออกมาเรียบร้อยโอ้โหบ่ตายโอ้โห ตั้งบูเฮายังไงเสียเปรียบเนาะ จังหวะนี้ตั้งบูเฮาเสียเปรียบหลาย จารีเฮาเลือดกะสิหมดเนาะ ต่างคนต่างพันยา ทางด้านตั้งบูเฮารอลัดรอท่า ลีเฮาก็รอด้าทางด้านตั้งบูเฮาจังหวะนี้ลีเฮาแล่นออกมาเชิงๆหน้า หัวแตกเลยคือว่าจังได ตั้งเฮา จับทางด้านดีเซอร์ดีเกิร์รอท่า ทางจารีเฮาแล่นออกไปตั้งบูเฮา ด้านตั้งบูเฮา เป้งงัดหัวเป้งงัดหัวบ่ขึ้น วันนี้ตั้งรัน ตั้งรันโอ้โหอัดโตลูกเดียว โอ้โหทางลี่เขาก็อัดตัวตั้งไป โอ้โหลี่ตั้งตีเสมอได้หรือว่าการกดดันทางด้านตั้งบูเนาะ ทางทางด้านจานลี่เขา แลนออกไป ตั้งบูเขา เป้งงัดหัว ตั้งบูเป้งงัดหัว เป้งงัดหัว โอ้โหตั้งบูเขาหัวหัวแตกแล้ว ทางด้าน ตั้งบูเขาหัวแตกเนาะ ทางด้านจานลี่เขา เฉยๆเนาะธรรมดาตัวตึง ถือว่าผ่านแล้วเนาะ โอ้ เรียบร้อยหัวแตกทางด้านตั้งบูชนะไป เฮาก็สิจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้ไว้เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจครับ มิสเตอร์ทรงเนเดอร์